สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับครัวซอลลาแอน
สวัสดีค่ะ ฟาชาร์ปค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูนึ่งไก่กันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีพริกไทย กระเทียม เกลือ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ไก่ค่ะ ครับ เรามาเริ่มทำกันเลย
โอเคค่ะ
พี่จะให้ฟาชาร์ปโขลกพริกไทย แล้วก็กระเทียมนะ
โอเคค่ะ
โขลกเลย จะกระเด็น เทียม ตรงนี้ด้วย ต่อไปเราก็จะมาควักใส่ไก่กันเลยค่ะชาร์จเดี๋ยวชาร์ปเอาควักใส่ไก่นะ
โอเคค่ะ พักเพียงนิดเดียวก็พอได้แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาขยำโดยกระปรุงกันก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรส นี่นะคะก็จะเป็นน้ำปลา อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันหอย
ใส่ข่าตะไคร้ด้วย
แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขยำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ มาใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดกันเลยพอชาร์ป
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้วแล้วก็มานึ่งกันเลยพอชาร์ป
โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มารอ1 ชั่วโมงกันนะคะ